กับคุณติ่งมัลลิกาก็สนิทสนมกันครับ
ลูกพี่กูชื่อเรวัชกลิ่นเกษร โอเคนะมึงจบนะไม่ต้องมาไฟกูหรอก
เขาขิงผมอยู่เรื่อยครับคุณติ่งนะฮะสนิทกันนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ยิงเบอร์เอ้ยยิงเบอร์ใหญ่ยิงมากโทรไปไม่รับมึง นี่อย่าไปบอกว่าฉันนินทาแกนะ เขาก็ยิ่งห้าวเป้งอยู่ เดี๋ยวแกด่ากูอีกเสือก ไอ้ด็อกเตอร์มัลลิกา อะไรเสือกจริงๆ
แล้วด่านี่ผมว่าน่าจะได้แชมป์ประเทศไทยนะ ถ้าติ่งมัลลิกาด่านี่นะครับคนอื่นด่าไม่ทันติ่งแล้วครับ
ก็ฉันนั่งไม่บอกพี่เรวัชด้วยฉันจะไปหยุดพูดได้ยังไงล่ะก็ฉันนั่งพูดอยู่แล้วฉันก็ดูคอมเมนต์แล้วฉันก็ไปเรื่อยๆฉันก็จะไปหยุดพูดได้ยังไงล่ะฉันไม่ได้เหมือนพี่เรวัชนี่ ไม่เหมือนพี่เรวัชยังไงดร.มัลลิกาเอาแกจะไปพูดทันได้ยังไงล่ะถ้าแกโมแต่ทำอย่างเงี้ยแกใส่แว่นตาแล้วแกอย่างเงี้ยแกก็ต้องหยุดพูดเลยสิเหลือบมองเงี้ย เขียนอะไรมาวะเนี่ย นะท่านผู้ชม นะ มึงดูดคลิปกูไปมึงดูดคลิปกูไปรับรองมึงดูดคลิปกูไปรับรอง ว่าพี่เรวัชจะต้องด่าดร.มัลลิกาแกจะฮาเลยเพราะว่านี่คือเรื่องจริงมึงเชื่อไหมคนอะไรกินข้าวสวยแช่น้ำเย็น ใครว่าดร.มัลลิกาเรวัชกลิ่นเกษร ทำไมอ่ะคนอะไรกินข้าวสวยแช่น้ำเย็น
ถ้าด่ากันผมว่าคุณติ่งมัลลิกาได้อันดับหนึ่งประเทศไทยนะเวลานี้นะผมดูที่ออกสื่อเนี่ยนะฮะ ท่านคิดดูว่าผู้หญิงอะไรไม่กล้าถีบเจ้าพ่อวะนะไอ้ติ่งไม่ขัดใจอะไรไม่รู้ถีบพลักเข้าให้นะฮะมา
ลูกพี่กูชื่อเรวัชกลิ่นเกษรนะไอ้หนู แต่ว่าการที่ไอ้หนูนะมึงไปบวชเองถ้าเองไปบวชเองจะออกมาเนี่ยทั้งผ้าเหลืองก็ได้นะถ้าเกิดว่าร้อยเวรเขาเรียกแต่ว่าถ้าเกิดมึงออกมาไม่ทันผ้าเหลืองมึงก็จะห่มผ้าเหลืองมาก็ได้นะถ้าเกิดร้อยเวรเรียกแต่แม้มึงบวชมึงก็ไม่สามารถที่จะหนีคดีได้นะแล้วก็ถ้าเกิดเองบวชศึกออกมาเองก็ไปพบร้อยเวรกันแล้วกันส่วนไอ้เรื่องที่เองบอกว่ามีคลิปยาวและมีคนตัดของเองออกมาสั้นๆอันนี้ไอ้ยาวไอ้สั้นเองก็เอาไปให้ศาลเขาฟังก็แล้วกันนะส่วนสำหรับผมเนี่ยผมถือว่านะผมได้ทำหน้าที่ เขาจะด่ากูไหม ปกตินี่ไม่เคยแจ้งความใครเลยไม่เคยดำเนินคดีจับกุมใครเลย วงเล็บในใจ วงเล็บในใจคืออะไรวะดร.มัลลิกากูดร.มัลลิกาคิดในใจ คิดในใจว่าไงดร.มัลลิกาคิดในใจว่าสิ่งที่แกไม่พูดนะ กูไม่เคยแจ้งความใครหรอกกูฆ่าอย่างเดียว <laughs> กูวิสามันอย่างเดียวเลย นี่พวกเธอฉันบอกพวกเธอก่อนนะ ยังไงดร.มัลลิกาใครก็ตามที่เข้าตม.มาแล้วยังไงดร.มัลลิกาลูกชายแกเป็นตำรวจอยู่ตม.คนกูไม่รู้คนไหนมีคนกลางคนเล็กคนใหญ่มีลูกชาย5 คนมันมีอยู่คนหนึ่งเป็นตำรวจตม.ใหญ่ซะด้วยมึง
ผมดูไม่ออกแล้วครับคุณติ่งมาริกาเข้ามาทักทายใช่ไหมครับมันไม่เห็นนะผมดูตรงนี้ไม่เห็นแล้วครับว่าใครเข้ามาทักทายบ้างอะไรบ้าง ดูได้แต่คอมเมนต์อย่างเงี้ยฮะ ไลฟ์สดนะครับผมไม่ได้แบบพี่แต้มมีทีมงานอะไรกับเขาอย่างนั้นนะครับ กับคุณติ่งมาริกาก็สนิทสนมกันครับ นะครับ เก่งอุ้ยคุณติ่งมาริกานี่ความรู้เขาก็ดีเก่ง แล้วด่านี่ผมว่าน่าจะได้แชมป์ประเทศไทยนะ ถ้าติ่งมาริกาด่านี่นะครับคนอื่นด่าไม่ทันติ่งแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊เอ๋หรือไอ้อะไรวะ คุณลีน่าจังอะไรนี่ สู้คุณติ่งมาริกาไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ความรู้ดีด้วยทันคนด้วยเร็วด้วยที่จริงได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย ดีด้วยนะครับเป็นรัฐมนตรีทำงานได้ดีด้วยด่าจนผัวผอมอ่ะ คือไม่ด่าครับเขาพูดหวานครับแต่พูดมากครับคุณติ่งมาริกาพูดมากจนผัวผอมไปหมดแล้วครับ <laughs> กินข้าวไม่ลงผัวกินข้าวไม่ลงนะครับขนาดสวยๆนะครับ เจ๊ปองอัญชลีก็ไม่ทันไอ้ติ่งแล้วครับไอ้ติ่งนี่โอ้โห เฉพาะพูดเนี่ยนกบินเกาะอยู่นี่ยังร่วงเลยนะฮะ <laughs> เอาไว้คุณติ่งบอกกลัวสามีโอ้ คุณติ่งมาริกาผัวไอ้ติ่งมาริกาสามีเขานี่หงอนะครับ แค่ติ่งมาริกากะแอมว่าเนี่ยถือแก้วกาแฟนี่หล่นพลักเลยนะฮะ <laughs> สามีเขาน่ารักครับมาเนี่ยนะฮะ ไม่ได้จีบครับสามีเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาจีบคุณ ติ่งมาริกาเลยเพราะว่าคุณติ่งมาริกานี่เขาเป็นสสพะเยานะสสสวยนะครับ ความรู้ดีเป็นนักข่าวด้วย ผมว่าคุณติ่งชี้มากกว่ามึงมาเป็นผัวคู่น่าจะชี้อย่างนี้มากกว่านะครับ โอ้ยผมรู้จักครับสามีคุณติ่งฮะมาเนี่ยเรียบร้อยเขาเรียบร้อยผมว่าคุณติ่งชี้มากกว่านะครับ ชี้มามึงมานี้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 กระดิกนิ้วมาเลยนะครับ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะฮะมา ผมก็เป็น FC คุณติ่งมาริกาครับมา พูดไม่ทันแล้วครับถามว่าท่านลองเวลาคุณติ่งเขาไลฟ์เนี่ยลองไปถามว่าวันนี้สามี คุณมาริกาพูดกี่คำคะคือพูดไม่ทันเลยครับจะพูดเนี่ย ไปนะครับมาเนี่ยนะครับมา <laughs> ไม่ได้มีสิทธิ์พูดหรอกครับสามีไม่ได้มีสิทธิ์พูดหรอกครับ สามีเป็นผู้ตามสามีเป็นผู้ตามนะฮะ <laughs> ไม่รู้ถ้าด่ากันผมว่าคุณติ่งมัลลิกาได้อันดับหนึ่งประเทศไทยนะเวลานี้นะผมดูที่ออกสื่อเนี่ยนะฮะ และเขาเก่งด้วยนะ ไอ้คุณติ่งผมก็จะ คุณติ่งมัลลิกานี่เก่งนะยิงข้าวหลามก็เก่งนะเขาไปฝึกนะครับ ไปฝึกยิงข้าวหลามทำนองรบนะครับลูกทรงลูกซองอะไรนี่เขายิงได้นะครับ เก่งและใจถึงด้วยนะครับขนาดคุณเก่งการุณโหสกุลนะเป็นนักเลงใหญ่นะครับ เป็นนักเลงใหญ่เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อดอนเมืองด้วยซ้ำไปนะคุณเก่งการุณนะคุณติ่งยังถีบซะนี่นะฮะ ท่านคิดดูว่าผู้หญิงอะไรไม่กล้าถีบเจ้าพ่อวะนะ เก่งการุณเนี่ยถือเป็นเจ้าพ่อดอนเมืองเลยนะ ไอ้ติ่งไม่ขัดใจอะไรไม่รู้ถีบพลักเข้าให้นะฮะมา เป็นนักจักรยานทีมชาติใช่ไหมฮะมาเขาขิงผมอยู่เรื่อยครับคุณติ่งนะฮะสนิทกันนะครับเขาหาว่าผมจะนั่งไลฟ์ทีก็ต้องไปนั่งใต้ต้นตะขบนะครับพี่แต้มก็มาปล่อยข่าวหาว่าผมไม่ใส่กางเกงในไลฟ์นะครับคราวนี้ FC ผมก็คอยดูเวลาผมใส่ขาสั้นนะครับแม่งซูมภาพใหญ่เลยว่าผมไม่ใส่กางเกงในจริงหรือเปล่านะครับ เขาก็จะแซวผมเรื่อยนะฮะ คนอะไรไม่ใส่กางเกงในก็เป็นไส้เลื่อนนะสิโดนลุมครับผมนะฮะก็ทั้งคุณติ่งมัลลิกาทั้งพี่แต้มเนี่ยนะครับแล้วก็คุณปองอัญชลีโดนลุมผมโดนลุมคนเดียวเลยไม่มีพวกนะฮะมาเนี่ย ผมไม่มีพวกนะฮะ ถ้าทำนะ ถ้าผมเป็นพี่หนูนะ ที่จริงคุณติ่งเดิมเขาเป็นในนั่นนะเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์นะ เอามาเลยคล่องใช้ได้ทุกอย่างคุณติ่งใช้ได้ทุกอย่างนะครับ สายบูได้นะฮะสายบูได้นะครับสายบุญได้นะครับจะไปเป็นโฆษกก็ได้ ใช้คำว่าทันคนนะฮะเขาเก่งครับใช้คำว่าเก่งนะครับ เก่งการุณไม่ได้โต้ตอบคุณติ่งแล้วครับมาเนี่ยมันก็ขำอ่ะโอ้ผู้ชายจะไปทะเลาะกับผู้หญิงมันก็ไม่ถูกหรอกครับมานะ ถ้าเป็นผู้ชายไปถีบไอ้เก่งการุณเนี่ยผมว่า ได้มีการแก้มือกันนะครับ <laughs> แต่ผู้หญิงเนี่ยมันลำบากนะครับไปสู้รบตบมือกับผู้หญิง ไอ้ ช่องปลอมผมมันเยอะครับเยอะจริงๆใช้คำว่าเยอะจริงๆครับมาเนี่ยนะทั้ง Facebook ใครไปทำ Facebook ก็ให้ขึ้นคำว่า FC นำหน้าหน่อยได้ไหมคือเอารูปผมไปยังไม่พอไปขึ้นว่าพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรเขาก็เข้าใจว่าเป็นผมเวลาไปโพสต์ด่าไปโพสต์หมิ่นสถาบันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าเอ้ยพรรคพวกผมหรือเปล่าทั้งที่ผมกับท่านไม่รู้จักกันเลยนะ ถ้ามันขึ้นว่า FC เนี่ยเขาก็รู้ว่า FC เรวัตนะครับและเอารูปผมไปขึ้นด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็มีคนเคยเข้าใจผิดนะครับโทรมาว่าเฮ้ย พี่เรวัตทำไมไปโพสต์อย่างนั้นได้ยังไงบอกผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ที่จริงเนี่ยถ้าเป็น FC ผมเนี่ยก็ต้องรู้ว่าหนึ่งผมจงรักภักดีต่อสถาบันสองเนี่ยผมจะไม่ไปให้ร้ายป้ายสีใครนะครับแล้วก็จะยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีจะไม่ข้ามคนล้มจะไม่ข้ามคนล้มมีอะไรก็ออกมาชี้แจงกันอะไรกันด้วยข้อเท็จจริงนะครับนิสัยผมต้องอย่างนี้นะครับไม่ไปแขวะไปด่าใครนะครับ มันต้องมีแนวทางเขาเรียกอุดมคติเดียวกันนะฮะคือคนที่มันไปเปิดช่องเป็น FC ผมเนี่ย มันก็อะไรอ่ะมันก็ไม่ดูเลยใครในกลุ่มไปโพสต์อะไรเนี่ยมันต้องบล็อกบ้าง เดี๋ยวนะครับบังเอิญท่านรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีโทรมาเดี๋ยวนะ บังเอิญท่านว่าที่รัฐมนตรีโทรมา <laughs> ครับ โอ้ผมจะรู้จักเยอะครับจะรู้จักเยอะครับพี่ๆน้องๆฮะมาไม่ต้องตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วครับผมเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับไปรับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้จะไปเป็นที่ปรึกษาให้ใครก็ไม่ได้นะครับแต่ใครที่จะขอให้ช่วยผมก็บอกได้เลยผมก็จะเดินไปหาที่กระทรวงเลยนะครับเลี้ยงกาแฟแก้วเดียวจะไปขายความคิดให้ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับมันน่าเกลียดไงเขาเป็นผู้ใหญ่ระดับเป็นเจ้าของโควต้า2กระทรวงแล้วนะครับเขาโทรมาแล้วผมไปกดสายทิ้ง2ครั้ง3ครั้งก็เลยรับก่อนว่าเดี๋ยวโทรกลับนะฮะมา ท่านอนุทินผมไม่มีเบอร์ผมเปลี่ยนเบอร์แล้วเบอร์พี่หนูหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเมื่อก่อนมีเบอร์อยู่นะครับท่านอนุทินเนี่ยนะฮะตอนนี้เวลาผมไปเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์เนี่ยเบอร์หายไปบานเลยไลน์เลยหายไปหมดนะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยโทรไปหาเขาละครับยามเขามีอำนาจอย่างเงี้ยยามเขามีอำนาจวาสนาผมไม่ค่อยโทรไปหาครับ เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราจะไป ขอโน่นขอนี่อะไรอย่างนี้นะครับผมไม่โทรครับแต่ถ้าเขาตกอับ หรือจะเป็นจะตายผมจะโทรไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็ไม่กลัวใครเช็คโทรศัพท์ไม่กลัวใครดักฟังด้วยนะครับนิสัยส่วนตัวมันจะเป็นอย่างนี้ไงนะฮะ